คุณผู้ชมคะในช่วงนี้เจจะขอพาคุณผู้ชมมาที่งานบวงสรวงเปิดกล้องละครเรื่องสะใภ้เจ้าสัวซึ่งมีเบนซ์พรชิตาประกบคู่กับตุ้ยเกียรติกมลร่วมด้วยนักแสดงอีกมากมายบรรยากาศในวันนี้เป็นไปด้วยความคึกคัก นักแสดงแต่ละคนต่างโพสท่าให้นักข่าวสื่อมวลชนถ่ายรูปกันอย่างเต็มเหนียว หยุดค่ะ นักข่าวคนนี้คุณ กรุณาซูไม่เจดูหน้าสนิทสิคะ อ๋อ ปอเจ คุณพ่อของเบนซ์พรชิตา งานนี้ไม่ได้มาเฝ้าลูกสาว แต่มายืนถ่ายรูปดารา ทุกคน และทุกมุม คุณพ่อคะ ไม่ทราบว่า เป็นนักข่าวกับเขาด้วยล่ะคะเนี่ย คุณผู้ชมคะหลังจากถ่ายรูปดาราครบทุกคนคราวนี้ก็ถึงเวลาที่คุณพ่อจะได้ถ่ายลูกสาวตัวเองบ้าง ไม่ถ่าย ไม่ถ่ายซะหน่อยละคะคุณพ่อ
ต้องออกแดดตรงนี้ถ่ายไม่ติด
โอ้ยตายตาย มีการเมาอ้วนลูกสาวตัวเองดำถ่ายในร่มไม่ติดจะต้องออกมาถ่ายกลางแดดเนี่ยนะ ดูท่าทางคุณพ่อ จะรักลูกสาวคนนี้ มากเลยนะคะคนพ่อ
ต้องออกแดดตรงนี้ถ่ายไม่ติด
คุณผู้ชมคะหลังจากที่เจนั้น ปล่อยให้พ่อลูกที่รักกันมากไปเคลียร์กันก่อน เจก็ได้หันไปเห็นอาต้อยเศรษฐา ซึ่งงานนี้รับบทเป็นเจ้าสัวที่หวงลูกสาวมาก อาต้อยจึงต้องโพสท่าให้ดูดุดันและน่าเกรงขามตาม character ที่ตนเองได้รับ
พร้อมพี่ หนึ่งสอง
ดูเคร่งขรึมมาก อาต้อยคะ ตกลงเรื่องนี้ รับบทเป็นเจ้าสัวห่วงลูกสาว หรือว่าเป็นตลกคาเฟ่กันแน่คะเนี่ย